สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิว รถแห่นะครับ อันนี้ผมวาดลายมั่วเอานะครับผม วาดลายมั่วนะ อันนี้ก็ไม่รู้ทีมอะไรนะเป็นแบบนี้ผมก็วาดมั่วนะ ผมคาดว่าไม่น่าจะมีนะครับผม ตอนนี้รถแห่คันนี้กำลังลงเนินคันเมื่อเช้านั้นขึ้นเนินคันนี้ ลงเนินนะครับผม อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอันนี้ก็เป็น เครื่องปั่นไฟนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสียงกลางนะ อันนี้เป็นรุ่น อีซูซุนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับรถแห่นะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครว่าสวยก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ